ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อแต้มอีกวัน อังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาอีกครับ เอฟ ซี กับเซียนหนองคายส่งมาให้แล้วครับ เอฟ ซี ครับนะครับเซียนหนองคาย งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนจับคู่ก็เป็นตัวกลับนะครับเนาะเลขมันออก สองศูนย์เพิ่นให้มาศูนย์สอง นะครับก็ถือว่าเข้าเข้าตัวกลับเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอางวดวันที่ หนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะ วันพุธ ที่หนึ่งตามกันต่อครับ เอฟ ซี วันพุธ พุธที่หนึ่ง กุมภาพันธ์เนาะ เอฟ ซี เนาะ กุมภาพันธ์ ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย บนล่างคือเก่าเนาะ เอฟ ซี บนล่าง วิ่งรูด ให้มาวิ่งรูดหกกับเจ็ด ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม ส่วนเลขจับคู่มันนะครับเนาะจับคู่บนล่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หก หกหนึ่ง สอง หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามครับ เก้าหางคือเก่านะครับ เอฟ ซี บานี้ส่วนตัวที่เพิ่นเน้นมากก็ติดหกติดเจ็ดนะครับเนาะ ติดเจ็ด ครับ แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นบ่เน้นมาเฮามักเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะครับ และที่สำคัญเฮาก็มักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ เลขเพิ่นก็เข้า เข้าตัวกลับนะครับ อ้าววันพุธนะครับเนาะวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ครับหลังหวยไทยเผาออกแล้ว กระลุ่นเลขเล่าต่อ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ ส่วนเลขเอาจับคู่มันก็มีห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามนะครับเนาะ จับคู่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม หกหนึ่งหกสองหกสาม ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม เดี๋ยวพเนียนให้ที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามหกหนึ่งหกสองหกสามนะครับเนาะ กับโปรแกรมก็ขอเน้นย้ำอยู่คือเก่านะครับเนาะว่าถ้าเฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าเลขลาวพัฒนาก็หลายท่านหลายอาจารย์ก็ ส่วนมากก็สิบ่เป็นเลขปักหลัก นะครับบางที่ก็เข้าตัวตรงบางที่ก็เข้าตัวกลับ นะครับเนาะบางที่บ่เข้าเลย <laughs> เอาก็เว้ากันซื่อๆเว้ากันตรงๆนะครับเนาะก็มีหลายท่านหลายอาจารย์ มันก็ธรรมดาก็ปกติเนาะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ ครับมีผู้ใดสิเก่งได้ ปานใดดอกเลขกับหวยนี่เนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผมกับเซียนหนองคายเนาะครับเนาะพ่อแต้มขอให้เข้าปังๆอีกเด้อครับเด้อเซียนหนองคายรู้สึกว่าช่วงนี้ทำสถิติมาได้ได้ดีอยู่เนาะครับเนาะ อืม เอางวดนี้ก็ขอให้มันเข้าอีกปังๆอีก เอฟ ซี โชคๆมันๆกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่เอออย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วขันมักขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะผู้เขามาเห็นมา อยากติดตาม นำพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับบ่ว่าจะเป็นเลข รัฐบาลไทยเฮา นะครับเนาะแล้วก็เลขลาวพัฒนาขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม